lâm tắt lắm nó, cái cái chuyện lâm lươn ở đây này, lâm lươn, sẵn tát, thăng nhau, lồng lắm là nó, ừ. lắm ừ. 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 đó này này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn nó Con đi Con ไปแข่งแค่เนี้ยนี่แหละพันชินะเจ๊กแล้วไอ้ชนะชนะอันนั้นจะล้อเบิ้งกันดึงไปเอาไปซ้อมซ้อมเกี่ยมไปแข่งงานบุษฮันนะลำบุษไทยได้เป่าไปไหนลำบุษไทย โอเค่กำแก้วม one ันนี่เห็นบอกกำกอนมันนี่กำกอนมันนี่เออเอาลำตั้งไวม้ลูกตั้งไวกำลังเหาะเนาะกาตั้งไวอะตั้งไว สาว่ัสดีจังหวะเฮ้ยเขื่อนเขื่อนเพื่อนอะไรไปนั่งบนมันคิดซุ่มนะเราซุดยอดซุดยอดไปเนาะเลยหลายจังหวะยังสิมีอีกหลายจังหวะแต่ว่าเพิ่นสิไปซ้อมมาลำเกลี่ยไปแข่งบุญทานเมืองเก่าเนาะมือื่นบ่มือื่นเนาะไปแข่งเนาะเฮ็ดอุ่นห้องเลยฮ็ดอุ่นห้อง